อ้าวสวัสดีครับ พบกับเพจร้าน Camaro นะครับ คันนี้พบกันอีกแล้วครับคลาสสิกห้าร้อยครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ Royal Enfield Classic ห้าร้อย นะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ โครเมียมครับ มีกระเป๋าหนังข้างให้ด้วยนะฮะ ไมล์วิ่งที่ หมื่นหกพัน ครับ ฝาถังแต่งนะครับ เป็นฝาถังนูนฮะ Royal Enfield ฮะ มีโลโก้ของแท้เบิกศูนย์นะครับ ฝั่งนี้ก็มีท่อครับ ท่อ Bull Shop ครับปลายทรงปลายแจกันครับ สวยงามครับ ดูแล้วโดยรวมเป็นไงฮะ ท่อทรงนี้ก็วินเทจมากๆครับ เข้ากับตัวคลาสสิกห้าร้อยมากๆเลยครับ มีกันไฟหน้าด้วยฮะ เป็นตัวแต่งนะฮะ ชุดแต่งกันไฟหน้าตัวนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ เซ็นเซอร์เรือนไมล์ระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับ ครบครันเลยครับ เอาไปก็ขับขี่อย่างเดียวครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักครับ มือเบรก มือคลัตช์นะครับ ไม่คดไม่งอครับ ตรงครับ ไม่มีรอยล้มฮะ ดูตามตุ่มปลายแฮนด์ฮะ แล้วก็ไล่ดูตามพวกน็อตพวกเนี้ยฮะ เครื่องยังใสนะครับ สะอาด เนี่ยฮะ หมุนใต้เครื่องให้ดูครับพร้อมใช้ครับ เข้าไปก็เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยครับ โอเค สนใจก็ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกหนึ่งหกเก้า ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจ Facebook ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ